ส่วนผสมก็จะมีเป็นเนื้อปลาช่อนฮะมีหัวกับพุงปลานะครับ พริกชี้ฟ้าแดงครับ ใบยี่หร่าครับ พริกแกงใต้ครับ พริกไทยอ่อน กระชายครับ ใบมะกรูด แล้วก็หน่อไม้สดนะครับ หน่อไม้สดเด็ดต้มมาแล้วนะฮะ ฉีกใบมะกรูดลงไปนะฮะเราจะลวกปลาก่อนนะครับ แล้วก็ผมมี รากของขึ้นช่ายก็ใส่ลงไปฮะใครมีอะไรก็ใส่ลงไปได้นะครับ ลวกปลาดับคาวกันฮะ ผมลวกปลาอยู่ประมาณ 1-2 นาทีนะครับ เพื่อ ไม่ให้มีกลิ่นคาวนะครับ พอเสร็จแล้วก็ตักพักไว้นะฮะ คราวนี้มาแกงครับ น้ำเดือดละลายพริกแกงใต้นะครับ ผมใส่เป็นพริกแดง จินดาไปด้วยนะครับ เพิ่มความเผ็ดไปอีกเล็กน้อยนะฮะ พอน้ำเริ่มเดือดใช่ไหมครับก็ตักเนื้อปลา ลงไปนะฮะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายครับ รสดีครับ แล้วก็น้ำปลาครับ แล้วก็ฉีกใบมะกรูดตามลงไปฮะ ชิมรสชาตินะครับ ที่เราต้องการผมว่าอันนี้ก็ เผ็ด เค็มเล็กน้อยครับ ขอเพิ่มน้ำปลาหน่อยครับ พอได้รสชาติที่ต้องการก็ตามด้วยหน่อไม้ลงไปเลยฮะ ตามด้วยกระชายครับ เมนูง่ายๆครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ รอให้เดือดรอเนื้อปลาสุกนะฮะ พอน้ำเริ่มเดือดใช่ไหมครับ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงครับ ต้มแค่พอสุกนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเนื้อปลาเละ ฉีกใบยี่หร่าตามลงไปนะฮะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ปิดแก๊สแล้วก็ตามด้วย พริกไทยเลยได้เลยนะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับ น่ากินมาก ขอบคุณครับ